นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ ผมเดินออกมาจากโน่นตรงเวทีอยู่ในซอยเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตลาดสามชุก โอ้โห ร้านค้าก็เริ่มทยอยมาลงของแล้ว ชูว่าโน่นนะฮะทางเข้าสองฝั่ง ก็จะเป็นร้านค้าที่มาออกบูธกันวันนี้วันแรก เนี่ยฮะทางเข้างาน ศาลาประชาคม เนี่ยเห็นเขาบอกว่า ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นตลาดสามชุก เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวตลาดสามชุกกันฮะ ตึงตึงตึง ปึ๊บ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  ตัดผมแล้วนะครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยโอเค รอแล้วไปเที่ยวตลาดร้อยปีต่อ
ไป
บาร์เบอร์
ไฮไลท์เหรอ
ครับผมตลาดร้อยปีตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับเดินเข้าไปเลยเนี่ย
เดินเข้าไปเลยใช่ไหม
5 4 3 2 1ไอเป็นซอยนะ
ครับผม
เนี่ยเริ่มตั้งแต่5 4 3เนี่ยเข้าไปตรงตึกเนี่ยเห็นไหมตึกชัยวัฒน์เนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละเลี้ยวเข้าไปเลยแล้วก็ซอยที่เข้าไปใน100 ปี5 4 3 2 1
ครับผมแล้วข้างในมีอะไรบ้างครับ
โอ้ยไปดูเอาเถอะไปดูเอง
โอเคได้ฮะ
ไปเซอร์ไพรส์เอาเอง
ได้ฮะไปตลาดร้อยปีเสริมหล่อเรียบร้อย <laughs> ที่หายไปคือไปเสริมหล่อนะเรียบร้อยแล้วไป เราเดิน โน่นงานตรงโน้นเนาะ พี่ชัยวัฒน์ ตรงโน้นนะฮะ5 4 3 2 1โอ้ตัดผม นะครับตัดผมมีเวลาเหลือก็
ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ
ระหว่างที่เรามารอ้
ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ
ก็ตัดผมได้ ตัดผมแล้วก็เดินตลาดต่อไป
ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆ
รู้สึก
ขยันอดทน
เข้ามานะฮะในโซน
เป็นคนต้องทนทำใจ
ตลาดร้อยปี
ชีวิตสู้ไปให้ได้
ก็
ก้าวไปแม้เจอปัญหา
โอ้นี่ฮะบ้านช่องก็ เป็น แนว
ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานา
โบราณนะ
ไม่ยอมแม้เจอปัญหา
วันนี้
ศรัทธามั่นคงไม่นาน
มา เที่ยวงานนะครับวันนี้น้องต้นข้าวแสดง
จะทำความดีที่พ่อสั่งสอนเอาไว
สามทุ่มครึ่งนะครับ ตลาดสามชุก
้ วันนี้หากไม่ถอดใจ
เจอป้ายแล้ว
สักวันคงถึงฝั่งฝัน
ซอย8เขาบอกให้ไปแต่ซอย 5
จะสู้บ่ยัน ตราบใดตะวันส่องแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคน
โอ้ไม่ได้มาหลายปีนะ
ดิ้นรนสุดลมหายใจ
ตลาดสามชุก
หากแม้ร่างกายเสื่อมไป แต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัยขอบคุณทุกกำลังใจ มาลัยที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ
นี่ครับทุกคนเราก็เดิน
FC ที่ท่านเมตตา
มาเรื่อยๆนะฮะ
วันนี้คนชื่อมานา
เมื่อกี้เจอป้ายแล้วนะครับ ตลาดสามชุกนะ
สัญญาจะสู้ไม่ถอย
100 ปี ซอย3ซอย10
จะสู้บ่ยัน ตราบใดตะวันส่องแสงไม่มีคำว่าอ่อนแรงสัญญาจะสู้ไม่ถอย
นี่ซอย2
ชีวิตของคน
อ๋อ
ดิ้นรนสุดลมหายใจ
ซอย1
หากแม้ร่างกายเสื่อมไป
อันนี้วันจันทร์นะผมมา
แต่ใจยิ้มสู้เสมอ
จันทร์ที่5นะครับมกราคม
ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัย
ลูกชิ้น
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ลูกชิ้นยักษ์ เราเข้าไปซอย1 แล้วกัน
มาลัยที่มอบให้มา
โอ้
ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตา วันนี้คนชื่อมานา
เนี่ยซอย 1นะฮะ
สัญญาจะสู้ไม่ถอย
เนี่ยครับมีซอย1ซอย2ซอย3ซอย4ซอย5นะเป็นซอย สองข้างทางก็จะเป็นของขาย บุญชูบาร์เบอร์ สังเกตลูกชิ้น ยักษ์ นี่ครับทุกคนครับเดินเข้ามาแล้วฮะข้างใน ก็มีของซื้อของขายเยอะแยะเลย เวลาเหลือเราก็มาถ่ายบรรยากาศตลาดร้อยปีสามชุกให้ทุกคนได้ชมกันเนาะ บ่ายๆเดี๋ยวเข้าไปหน้างานคอนเสิร์ตอีกทีนึง ตึงตึงตึง ตึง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  กี่ปีเนี่ยหลายปีแล้วไม่ได้มา อ๋อตรงนี้เป็นลานจอดที่ว่าการอำเภอ สามชุก เอาครับทุกคนครับอยู่ ที่ตลาดสามชุกนั่งพักก่อน โอ้ของซื้อของขายเยอะแยะเลย นะครับขนม ที่ขึ้นชื่อ เยอะแยะไปหมดเลย อ้าวมีโอกาสมาเดินดูกันครับ